เบิ่งข้างบ้านยายไป่แหน่ พี่น้องเอ้ย คองฝนว่าฝนสิตก ตกมาหากะแซดๆ ดีใจบักอย่างใหญ่ มิดสม้อย มีแต่แดดบาดนี้ รอแล้วรออีกเด้อ น้ำฝนเอ้ย ต้นไม้ว่าสิได้รับน้ำฝน หดน้ำมื้อเช้านี่ก็ซื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เว้นมื้อบ่ได้เด้อจ้า ได้หดซุมื้อผักนะ แต่ค่าเพิ่นแดดฮ้อนนี่ คันบ่หดจั่งซี้กะยุบลง ยุบลงเหี่ยว เห็นน้ำยามมื้อแลงกะฟื้น บ่ติผักติหญ้าดอก เขาแข่งอยู่ แข่งแดดตลอดเนาะ เขาอยู่กับแดดตลอด ขย้อนคนอยู่ในฮ่มแท้ๆ ยังสิเอาโตบ่รอดอยู่ ต้นไม้มันสิบ่เหี่ยวฟาดปากกระถางเฮ็ดจั่งใด ยืนตากแดดอยู่หมดมื้อ ลองคนยืนตากแดด ตายพอดี อันนี้ค่ะ ยายไป่สิลวกผักขมกินเลยอีกแล้วเด้อ มื้อแลงนี่แหละ อยากกินป่นกินแจ่ว กินยาแก้วินหัวโลด อยากตั้งแต่ข้าวบาดนี่ ฟื้นโตขึ้นมาแล้วอยากข้าวบาดนี่ อยากกินป่นกินแจ่วแล้วได้บาดนี่ สิได้กินข้าวแลงแล้วมื้อนี้ เพราะว่ากินยาแก้วิน มันก็เลยหิวข้าวได้ คันกินยานะ ต้นผักขมอันนี้ก็ป่งขึ้นมาให้ จัดการแล้วมื้อนี้ เอาไว้ลวกมื้ออื่นนำ ลวกมื้ออื่นนำ แล้วป่นปลาใส่บาตรละมื้ออื่นน่ะ ป่นปลาดุกใส่บาตรและพรุ่งนี้ วันนี้ยายไป่จะกินข้าวแลงนะ กินไปแล้วสองรอบ คันกินยานะมันสิหิวข้าว ยาแก้ ยาหยังกะยา ยาพารา ยาอันแก้วิงเวียนอีหยัง ประเภทยา คันได้กินแล้วนะ เที่ยวกินข้าวอยู่หมดมื้อ ทาสอยู่กับยา กินยาไม่ได้ อยู่ธรรมดานี่อยู่ได้ ถ้ากินยานี่หิวข้าว ออกมารีวิวต้นไม้ให้เพื่อนๆ ดู ถึงยามเพิ่นสวยเพิ่นงาม อันนี้นะ ต้นไม้ฮกหลง ยามเพิ่นสวยเพิ่นงาม ยายไป่บ่ได้ใส่อีหยัง เพิ่นก็งาม ใบบักใหญ่หนึ่งอะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ทุกคน ปลูกไว้หยัง ยายไป่ปลูกไว้ชมเชยจั่งซี้ล่ะ เห็นต้นไม้สวยงาม ยายไป่ก็สดชื่น นี่ อันนี้ก็กระถางหนึ่งนี่ สดชื่นสวยงาม เก็บยอดผักขมก่อนเด้อเพื่อนๆ ไปลวก